โอ้ย โอ้ยโอ้ย เยอะอะดูดิ ดูข้างในดิ
หน่อเพียบเลยดูดิ หน้าฝนก็จะเยอะหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับปันปันในช่องป่าเขาเราธรรมชาติกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ปันปันก็ไม่ได้พามาตกปลานะคะ แต่ว่าปันปันจะมาหาหน่อไม้เอาไปดองค่ะ ไปเราไปตัดหน่อไม้กัน เอาน้องไปนู่นแล้ว นี่หน่อไม้ หน่อไม้กิมจู เขาเรียกกิมจูใช่ป่ะ
หน่อไม้กิมจู
กิมจู
โหเสียงดังกกกักกกกัก
อันนี้แก่แล้วไปตัดก่อน
มีเยอะไหมอ่ะ
ก็เยอะอยู่นะทำไมนอนนี้มันผอมขนาดนี้อะฮะ
โอ้มันชอบขึ้นตามลืบเนาะ ตามซอก
ว้าวหน่อนี้ส่งไปแล้ว
นอนนอนนอนอ้วนเนาะ นี่
นี่เลยหลายหน่อเลย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย เยอะอะดูดิ เนาะ โอ้อ้วนอ้วนทั้งนั้นเลย
ยูฮู โอ้โห
นอนพักอยู่
ตัดอันไหนก่อน
แต่อันไหนก็ได้
โอ้แก่แล้วเสียดาย
<laughs> มันยากขนาดนั้นเหรอ
มันติด
โหแต่สวยอะ
มันขึ้นติดกัน
สวย โหอ้วนด้วยนะ
จริงๆแล้วตอนนี้หน่อไม้ในป่าก็งอกแล้วนะแต่ว่าไม่ได้ไปหา
เริ่มงอกเนาะ
เริ่มงอกแล้วแหละแต่ว่าเราไม่มีเวลาไปหาไง
จะดูอันนี้ของเราดิ หมดจะตกปลา
เฮ้ยงานที่ไรก็เอาม
อ๋ออย่างนั้นว่างั้นไป
ี <laughs> มันเหลือเยอะมันมีหลายหน่อแล้วมันกินไม่ทันไงมันก็เสียดายใช่ไหมล่ะเอาไปทำไป
ว่าฟังผิดทาง
เอาไปดองดีกว่าเราก็ไม่ค่อยได้หาหน่อไม้ในป่าเท่าไหร่ แต่ก็ช่วยตัดสินใจว่าอันนี้ควรตัดหรือยัง
แต่ได้อะ
ตัดได้นะเสียดาย ถ้ามันไม่ยาวเกินเราสามารถเก็บได้ นี่ต้องใช้เสียม
เนี่ยไอ้พวกนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ยังเล็กอยู่เราจะปล่อยให้มันโตอีกเนี่ยมันยังกินได้อีกนี่อันนึงเนี่ยกำลังขึ้นเต็มเลย
นี่อันนี้ยังเล็กอยู่ นี่อีก
นี่ก็ตัดแต่งไปบ้างแล้วนะครับรอยตัดเนี่ยคือแต่ง ไม่งั้นมันแน่นเกินมันจะไม่งอก
โอ้ดูนอนนี่สิ
บางอันก็บินไปแล้วก็มี ปลูกเองนะครับ ตามไร่
วันนี้ไม่ได้ไปตกปลาก็แดดร้อนเพราะวันไหนที่ปันไปตกปลาฝนตกทุกวันเลย ไม่รู้เพราะอะไร
ฟ้าชอบแกล้ง เราไปตกปลาทีไรฝนตกทุกที
เดี๋ยวสับแค่นี้ก่อนค่อยเอาไปแต่งที่บ้าน แก่แล้วอันนี้แก่ไง
มันขึ้นมายาวแล้วเนาะ ดูนะครับลูกสมุนยืนนอนอยู่ข้างหลังนอนเฝ้ากันเต็มเลย 4-5 ตัว
ตรงนี้ก็จะเป็นไร่สับปะรดของแม่ เอ้ย
นี่ให้ดูครับ
มีแต่สับปะรดมีแต่บนเขา
ติดป่าติดเขาทั้งนั้นเลย
ว้าวแก่น่าเสียดาย ดองไว้เผื่อเอาไว้กินข้างปีหน้า ปีนี้เผื่อแบบ ไม่ได้หาหน่อไม้
ช่วงเวลาหิวเมื่อไหร่ค่อยเอามากินไงช่วงที่หน่อไม้ไม่มีเนาะ
จริงๆต้องหาเผื่อไว้แต่ว่าไม่มีเวลาขึ้นไปหาบนเขาเลยว่ามันขึ้นหรือยัง น่าจะขึ้นบ้างแล้วนะ หาเผื่อข้างปีนะคะเพราะเวลาที่ไม่มีหน่อไม้ดองขายอย่างเงี้ยนั่นแหละเราก็เอามากินได้ เนี่ยถ้าตัดหน่อสั้นเกิน มันจะเหลือแต่ยอดมัน โหเห็นหน่อไม้แล้วอยากจะกินแกงอะไรนะแกงเปลือกเหรอ
แกงเปอะ
เอ้ย ใส่ปลาร้าแซ่บๆ
นี่ก็เอาไปดองก็ได้ แล้วก็เอาไปทำเป็นแกงกะทิ
ไม่มีใครช่วยงานเลย มีแต่นั่งรอให้กำลังใจ แถมชอบไปนอนในตะไคร้กวน ทำให้ตะไคร้ตายอีก
ไม่สะทกสะท้านเลย
เฮ้ย พูดอะฟังบ้างนะ ใช่ทำหูทวนลม เลี้ยงไม่ไหวแล้วไปปล่อยวัด เสร็จแล้วเอากลับบ้าน นี่ หน่อสวยๆอ้วนๆแต่มีน้อยอะนึกว่าจะมีเยอะกว่านี้ ยูกลับบ้านกันค่ะ ไปลูกไป ไป ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ปันจะไปตัดหน่อไม้ เขาเรียกว่าไผ่ตรงกันนะคะ จะไปต้มหน่อไม้ใส่กระดุมหมูค่ะ หน่อไม้สวยๆ เห็นแล้วน่ากินมาก แต่ก่อนอื่นเลยนะ ปันนี่ อันนี้คือ
กล้วยไม้
กล้วยไม้ มีคนลงท่านหนึ่งนะคะ ลุงที่บ้านปันเนี่ยเขาชอบหา
ชอบเก็บสะสมกล้วยไม้
แล้วเขาไปซื้อมาปลูกเขาชอบต้นไม้
เนี่ยกล้วยไม้เต็มเลย
นี่หน่อไม้ โอ้โห
นี่ไงดู
เขาเรียกไผ่ตรงใช่ไหม
ดูข้างในนี่ดูข้างในดิ
นี่ หน่อเพียบเลย ดูดิ หน้าฝนก็จะเยอะหน่อยนะคะ นี่เลย
กินแทบไม่หมด หน่อไม้ไผ่ตรง
กินไม่หมดมันเยอะเกิน
ฝั่งนี้มีไหม โอ้โห มันใหญ่ขนาดนี้ โอ้ กินไม่หมดอ่ะ
คือช่วยตัดสินใจทีว่าจะเอานอนไหน
เยอะ เอานอก่อนหน้านี้ อันนี้มัน
ยาวแล้วเหรอ
เอาไปก็ได้นะ เดี๋ยวไม่งั้นมันก็บิน
พอใหญ่เกินมันเยอะมันใหญ่เกินก็กินไม่หมด ไปตักข้างๆดีกว่า
เอาเท่าที่เรา ใช้เนาะ
มันเล็กไปเปล่าเหมือนมันเล็กอะ
มันเล็กไปเหรอ
เหมือนมันเล็กอะ
ของอันไหนอันใหญ่ในข้างใน
ไม่ได้
ติด
มันตัดลำบากใช่ จริงตามจริงแล้วต้องใช้เสียมแซะ
ก็ งั้นก็เอาอันเมื่อกี้นั่นแหละ
เอาอันนี้ทำนี้ดีกว่า
นางเลือกไม่ถูกครับ รู้สึกมันมีเยอะเหลือเกิน
อันนี้ดีกว่า
นี่ใช่ อันนี้แหละ อย่างสวย
มีมด
ไป
ปูอ่อนสวยมาก ต้มไว้ ต้มให้จืดก่อน ปิดฝาต้มแล้วไหลน้ำ ช่วงที่ต้มหน่อไม้นะคะ ปันก็จะไปทำกล้วยวันนี้แม่เขาทำกล้วยฉาบ นี่พาไปดู กล้วย กล้วยอยู่นี่ แม่จะทำกล้วยฉาบนะคะ เดี๋ยวปอกกล้วยก่อนค่ะ ปอกกล้วย วันนี้อากาศร้อนเหมาะกับการลงน้ำตกปลามากเลย
แต่ก็ไม่ได้ไป
แต่ไม่ได้ไปไม่ได้ ไหนๆก็อยู่บ้านแล้วทำกับข้าวฉาบกล้วยไว้ แช่น้ำล้างน้ำก่อน อันนี้ที่เลอะๆขอบๆนี่มันเป็นยางกล้วยนะคะ
มันล้างไม่ออกอะเนาะ
อืม เป็นไงคะฝีมือการต้มจืดหน่อไม้ของปันปันเสร็จแล้วนะคะ แล้วอันนี้คือหน่อไม้กิมจู หน่อไม้กิมจูเอามาแต่ง อันนี้ปันจะเอาไว้สับกินในช่วงที่แบบไม่มีให้กินนะคะ
เอาไปสับดองใช่ไหม
ใช่แล้ว สับไว้ดองกินข้ามปี ในช่วงที่แบบไม่มีให้กินไง ตอนนี้ฤดูฝนมันก็มีหน่อไม้เยอะใช่ไหมล่ะ เห็นไหมไม่ต้องซื้ออะไรเลย ซื้อหมูอย่างเดียวนะคะ
ประหยัดได้ก็ประหยัดเนาะ
ใช่ สับชิ้นใหญ่บ้างได้บ้างนะ <laughs>
อยู่นี่ต้องทำเป็นทุกอย่าง เราจะได้อยู่ร่วมกับธรรมชาติได้
เดี๋ยวถ้าชิ้นใหญ่ก็ค่อยมาแต่งให้มันเล็กลง นี่แหละค่ะ การใช้ชีวิตประจำวันของปันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก อย่างวันนี้ปันไม่ได้เข้าไร่ ปันก็หาอะไรทำเรื่อยเปื่อยนะคะ ถ้าไม่ได้ไปตกปลาก็เข้าไร่ ช่วงนี้หน้าฝนงานเยอะ เดี๋ยวถ้าปันว่างๆปันจะพาไปเข้าไร่สับปะรดนะคะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้ปันจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ปันปันด้วยนะคะ ปันก็ฝากเพจชื่อว่าป่าเขาเราธรรมชาติ ฝากไปกดติดตามให้ปันปันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย